ครับผม
พร้อมที่จะทำกาแฟหรือยังเอ่ย
ครับพร้อมครับ
พอ
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับยืนอยู่ตรงนี้แล้ว
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะทำกาแฟอะไรกันนะคะ
ของเพชรเป็นลาเต้ครับ
ขอนัดเป็นมอคค่าครับ
ก็คือจะทำลาเต้ให้
นัดครับ
แล้วก็มันก็จะทำมอคค่าให้โอเคค่ะเริ่มกันเลยพร้อมไหมเอ่ย
มอคค่าครับ
พร้อมแล้วฮะนี่จับแล้วฮะมาฮะ
จับแล้วโอ้ย
อู้อุ่น
เราจะเริ่มทำลาเต้
ลาเต้ก่อนครับผม ง่ายมากครับ
คิดถึงตอนถ่ายซีรีส์ไหมคะ
นึกถึงนะตอนนั้นดู ต้องสอนคนอื่นด้วยนะฮะ เสียงดังแน่นอนเข้ามาครับ กดอันนี้นะ นี่ เอา ตัวปั๊มหายไปไหนอ่ะ
ได้ไม่หนัก
ตัวปั๊มหายไปไหนเนี่ย
อยู่นี่ครับ
เสมอกันหมดเลยนะ
นี่กดนะแล้วก็
ได้ตัวปั๊ม
อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ยาก ใส่ให้ตรงล็อกอ๋อโอเค
สบายมากละ นี่คือข้างหลังนี่คืออะไรคะให้กำลังใจแล้วก็คอยแกล้งถูกไหม
คอยแกล้ง
เดี๋ยวรู้เลย เฮ้ยยะ ระหว่างนี้คุยได้ครับ
มาค่ะ
<laughs>
ซีรีส์เราตอนนี้ถึง EP ที่เท่าไหร่แล้วนะ
เพิ่งจบ EP 8 ไปครับ
กว่า
มาคุยด้วยกันส
เราจะ on ก็คง
ิ
จะดูขนมปัง
ฮะ
กว่าเราจะ on ก็คง EP 10เลย
อ๋อ EP 10
อ๋อหู EP 10
EP 10 EP 10มีอะไรอ่ะ
ไม่จำไม่ได้เหมือนกัน
โขด
มีอะไรนะ
อ๋อ
มีโขดหินไปเที่ยว
ไป เที่ยวไปเที่ยว
ป่าครับ
เที่ยวดอย
เที่ยว
เที่ยวไหน
ก็ป่าก็ไปน้ำตกก็ไป
ขึ้นดอยขึ้นดอยขึ้นดอย
ขึ้นดอย
ขึ้นดอยมันก็ต้องมีแบบอะไรมันจะเป็นยังไง
แล้วก็มีน้ำตก
spoil นิดนึงสิ
มีฉาก
ที่ห้ามพลาด
ใช่ครับ EP 10 เป็นอะไรที่ห้ามพลาดเด็ดขาดครับจริงๆ
เพราะอะไรอะขายของนิดนึง
เพราะครบรสมากๆทั้ง
นัดบอกมองหน้านัดนิดนึงนัดยังคิดอยู่เลย
คิดอยู่ว่าเป็นยังคิดอยู่ว่ามีอะไรบ้างนะมีทั้ง
กำลังคิดอยู่ว่า
สนุก เศร้า หวาน
เอ้ย
ซับซ่า
นี่พูดถึงอะไรเนี่ย
<laughs>
ที่ถามนี่พูดถึง
ซีรีส์ครับต่อไปใส่นม
โอเค ตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้วนะคะ
ล้างช้อนฮะเมื่อกี้
ล้างช้อน เป็นขั้นตอนสำคัญนะ
แล้วก็เดี๋ยวใส่นมทำไมของเรามันเละอ่ะ อะไรนะใส่นมลงไปนะฮะ ฟืบ
คือน้องนัทที่ลุ้นเนี่ยไม่ใช่อะไรเพราะว่าต้องเป็นคนกิน
เป็นคนกิน
แล้วก็ใส่ฟองนมนะฮะ
ทำไมมันนั่นเลย นี่ฟองนม ฟองนมแน่นมาก เออ ร้านนี้ไม่มีห่วงนะคะ ฟองนมก็คือฟองนมจัดเต็ม
ใช่ นี่นัดเห็นไหมสวย
สวย
ทำไมมันไม่คมเหมือนตอนที่พี่เขาทำมา
คืออุตส่าห์พูดตามแล้วนะว่าสวยอ่ะ
อ่ะสวยสวย
สวย
สวย
สวยสวย
ดีดีน่ารัก
อุ้ยเสร็จแล้วว่ะ
นี่ลาเต้นะฮะ
เอองั้นเดี๋ยวถามดีกว่าว่า ลาเต้แก้วนี้ให้กี่คะแนนดีคะ
อ้าว
ให้น้องนับให้คะแนน
เออดี
ต้องลองชิมก่อน
เดี๋ยว
ใต้โต๊ะใต้โต๊ะเอาเป็นให้คะแนนรูปร่างก่อนรูปร่างหน้าตาก่อน
ใต้ ใต้
ใต้โต๊ะใต้โต๊ะนี่คือขออยู่ใต้โต๊ะอยู่
ใต้โต๊ะ แบงค์แบงค์เทาแบงค์เทาแบงค์เทา
แบงค์เทา
แบงค์เทา
นี่
อร่อยได้ได้ได้
อร่อยเพราะว่าจ่ายไปแล้ว2,000
ได้ <laughs> ไม่ได้อยู่นะครับได้เลย
จ่ายมาแล้ว2,000 ได้ครับ
เออ
กี่คะแนนดีคะเต็ม10แก้วนี้
มีแอปกระซิบมาว่า
สี่เหรอ
สี่
<laughs>
สิบสิบครับให้เซฟ
เย้ เมื่อกี้จริงจังนะถ้าคืนนี้เรากะจะไม่นอนแล้วใช่ไหม
ง่วงมาก
<laughs>
มันได้อย่างนี้สิโอเคแก้วนี้นะคะได้10เต็ม10ไปแล้ว
เดี๋ยว
เดี๋ยวเรามาดูแก้วของน้องนัทดีกว่า
ไปมอคค่า
ต้องก็สั่ง
เราสัมภาษณ์นะครับทำสิเขาถ่ายแล้ว
ไม่เช็คก่อนว่าเฮ้ยแบบ
อ๋อ
มีหรือเปล่า
เล่นใหญ่อะงานนี้เล่นใหญ่
สองอันนี้เหมือนกันป่ะครับ
เหมือนกันสิเธอ
อ๋อ
โอ้โอ้
คุณน้องคะคุณ
อ๋อแล้วต้องเป็นคนทิ้งอันนี้ด้วยใช่ไหมครับ
เคาะเคาะเคาะ เคาะกลับอันนี้
นัทพี่บอกแล้วใช่ไหมว่าให้ทุกอย่างให้เริ่มก่อน
แล้วก็เอาอันนั้นปัดออก
ก็คือนะคะคนทำหลักนะคะแล้วก็ทำความสะอาดก่อน
แต่จริงๆนะใช้อันนี้ก็ได้
เออใช่นั้นก็จบแล้ว
เออ
โบ๊ะบะก็มา
อันนี้ฝากพีท <laughs> นะครับ เพราะมันปัดยากนิดนึง อุ๊ยมันติดแขนเสื้อแป๊บนึงนะฮะ แป๊บนึงนะครับ ใส่เข้าไป
ไม่เธอวาง
อ๋ออันนี้วาง
ไซส์ต่างกัน
อ๋อ
แบบนี้
สองช็อตเหรอครับ
ไซส์เครื่องมือต่าง
อ๋อ เอาจริงเหรอครับอันนี้ไม่เหมือนกันเหรอ
เอาต้องก่อนเลย Photo Series อะค่ะ เราถ่ายกันมาแบบปีหนึ่งใช่ไหมซีรีส์ถึงจะ on
ครับ ครับ
ใช่ครับ
พอมาดูตอนนี้แล้วเป็นยังไงอะนึกถึงแบบตอนที่ถ่าย
อ๋อนึกถึงว่าตอนนั้นทำไมผอมจังเลย
มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างอะ
อ่าแบบแรกคือ ให้มันอีนี่กันสิ โอ้ ร้อน
ระวังร้อนนะครับ
เออแล้วก็กด
มันก็ต้องอันนี้กดทีเดียวไหม
ใช่
ไม่แอบจับมือกันน่ะ ไม่เห็นนะ
<laughs> บิดบิดเอออีกทีเดียวพอโอเค
เพื่อความแบบ
ไม่
เรียบ
ไป อ่ะ
อ่า
ก็ ใส่เข้าไป มาใส่อันนี้เอาต้องอันนู้นใช่ไหม
ใช่เพราะว่าพี่เขาบอกว่า
เห็นไหมตรงนี้มันยาก
อุ้ยร้อน
ระวังร้อนนะคะ
อ๋อมันต้องแบบเอียงอย่างนี้หรอ
ระวังนะคะ
ไม่ เออดันไปอีกดันไปอีก
เครื่องเขาไม่พังใช่ไหมครับ เราก็ใช้แก้วนี้อู้โหแก้วยังร้อนเลยอะฮะ
ต้องแก้วใหญ่ไหมคะ ต้องแก้วใหญ่ แก้วนี้เลย
อ๋อเราต้องผสมก่อนเราต้องผสมก่อน
อ๋อเออ
ใช่ไหมคะต้องแก้วนี้แก้วนี้
มันต้องเอาอันนี้ลง
อ้าว ต้องเอาอันนี้ต้องเอาอันนี้ต้องมาคน
ไม่แต่ต้องผสมก่อนอันนี้ต้องผสมก่อน
เราจะผสมก่อนหรือเราจะคัดก่อนดี
เราเลียวเราเลียวเราเลียว
<laughs> เรียว เรียวเรียว
ต้องอันนี้ต้องกดสอง กดสองช็อตใช่ไหมครับ โอเค
ใช่โอเคครับ
อันที่สามอันนี้
สามจากทางซ้ายหรือว่าทางขวา
นี่อันนี้อันนี้เขาบอกอันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้ใช่ไหมฮะ
สามไปทางซ้ายหรือสองไปทางขวา
อ่ะมาคุยกันต่อ
โอเค
1 ปีเขาผ่านไปว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง
ใช่พอมาเห็นในซีรีส์แล้วปุ๊บเนี่ย เฮ้ยเราเปลี่ยนแปลงไปจากตอนนั้นแบบเยอะไหมมีอะไรบ้าง
หนึ่งคืออายุครับ ใช่ไหม
ไม่ครับอายุเท่าเดิมครับ
ใช่
<laughs> อายุเท่าเดิมครับ
อ่ะสรุปไม่มีอะไรเปลี่ยน
<laughs> ไม่มีอะไรเปลี่ยน
ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะ
ไม่มีอะไรเปลี่ยน
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นความผอมความอ้วนปกตินะครับผมสังเกตได้จากถ้าคนที่เปลี่ยนแปลงมากที่สุดก็น่าจะเป็นโฟวิว
อันนี้มีแค่นี้เองเหรอ
ฮัลโหลโฟวิว
ใช่ใช่ไม่ไม่เพราะว่าน้องข้ามผ่านจากตอน
จุด baby fat
ม.6 ไปปีหนึ่ง
พี่ครับอันนี้น้ำมันแค่นี้เหรอครับ
ใช่ใช่ใช่ วางไว้สิเธอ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 มันร้อนไหม
ไม่ร้อน อ๋อหยิบออกมาได้ อ่า
เออ เฮ้ยลุ้นน่ะ
ก็คือจะบอกว่าหลังกล้องที่ลุ้นอยู่ประมาณ13คน
ใส่เท่าไหร่ฮะใส่เท่าไหร่ฮะ
13คนเท่าวันเกิดของทั้งสองคนนี้
แต่อยากให้มันแบบเข้ม
น้อง
กี่ช็อต
ข้นอีกนิดนึง
กี่ช้อนดีคะ
ช้อนครึ่งได้ไหมครับ
ช้อนครึ่ง
อยากให้มันแบบว่า
ต้องถามคนกิน
มอคค่าหรือว่าโกโก้ร้อนคะ
<laughs> ไม่เพราะว่าอันนี้เมื่อกี้อันนี้มันเป็นแบบว่าสองช็อตนะครับเราเลยต้องแบบ
กดลงไปกดลง
เอ๊ะเมื่อกี้แก้วเขาอยู่ไอช้อนเขาอยู่ในนี้ใช่ไหม
กดลงไปกดลงไปกดลงไป
ตอนนี้นะคะคนดูสนุกหรือเปล่าไม่รู้พวกเราสนุกมาก
อ๋อโอเคครับ ช้อนเขาอยู่ในนี้อยู่แล้วเนาะตอนแรก
นัดไม่ผิดครับนัดไม่ผิด
คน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 
อืม
ช้อนช้อน
ไม่ใช่ช้อนอันนี้ใช่ไหม
ซีรีส์แล้วค่ะ
เราต้อง
ขอสติจะอยู่ตรงนี้
อันนี้ใช่ไหมเมื่อกี้กดอัน
คนก่อนคนคนคน
ไม่ต้องล้างช้อนก่อนปะ ไม่ต้องล้างช้อนก่อนไหม
อ่ะละละละอ่ะเอาลงไปอ่ะใช่เออ
เนี่ย
พี่พนักงานบอกว่าทำให้ไหมจ๊ะ
อ่ะคนคนคน
มันมีอันนี้ติดอยู่อะ
ไม่เป็นไรกินเรากินเรากินเองเรากินเอง
เรากินเอง
เรากินได้
แต่มันมีอันนี้ติดอยู่นะ
เมื่อกี้แหละอันเมื่อกี้แหละอันเมื่อกี้ที่เขาคนไง
<laughs> โอเค
เออไม่มีช้อนแล้วเอาไม่ต้อง
ขอเครื่องตีได้ไหมครับ
ขอเครื่องตี เครื่องตีฟองนมเราจะมาตีช็อกโกแลตแล้วใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ครับ
ตอนนี้เริ่มสงสารน้องเพชรนะคะคนทานนะคะ
เพชรคือลุ้นมากอ่ะ อร่อยดูสิดูท่าแล้วความตั้งใจเต็มร้อย่
ใช
ได้แล้วแหละ
เราต้องไม่มันยังเป็นก้อนอยู่อะเดี๋ยวมันจะไม่ครบตามสูตร
เพราะว่าอะไรนะทำไมถึงเป็นมอคค่านะคะเพราะว่าเขามีความ
เพราะว่าคือกาแฟนี่มันมีความขมใช่ไหมครับเพราะเป็นมอคค่าแล้วมันก็จะมีพวกแบบ มีความหวานของไซรัปของช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบเหมือนมีสีสันขึ้นมามากขึ้นไม่ใช่แค่แบบว่าความขมแค่อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย อ่า แล้วนี้เก็บไว้ตรงไหนนะ
ทำ มา
อ่า
2 ชั่วโมงผ่านไป
เมื่อกี้นะคะ
คลิปนี้กี่ชั่วโมงนะครับ
คลิปนี้อันนี้พี่มีเวลาให้กี่นาทีนะครับได้
5 ชั่วโมงเลยค่ะ
<laughs>
เลยครับ
ข้นมากอ่ะ
ข้นไหมครับ
คนมาก
ข้นมาก
แล้วก็อันนี้ใช้ช้อน
ใช่เธอเอาใช้ช้อนนั้นเธอล้างก่อน แล้วเธอก็
อู้ปุ่มอย่างร้อนเลย
ความเร็วหาได้จากคลิปนี้เลยนะคะ
ใช่มันร้อนนะ แล้วเธอก็ กันอะกันฟองไว้อะกันฟองกันฟอง
แล้ว
พอเออก็ใส่ฟอง
สีมันไม่ค่อยเหมือนตอนที่พี่เขาชง
นี่ไงมันไม่ตรงนี้ไง อีกทีนึงอีกทีเอาอีกเอาอีก้
อยู่เนาะได
น้อยไป
น้อยไปน้องอะไรนะน้องเพชรชอบกินฟองนมเยอะๆใช่ไหม
แป๊บนึงนะครับ มันต้องแบบค่อยๆเดี๋ยวมันจะไม่สวยงาม
นี่
อืม แต่เขาไปเรียนทำไอ้นี่มานะเรียนทำ
ทำอะไรคะ
ใช่นะเรียนทำขนมมาเครื่องดื่มทำขนมอะไรอย่างเงี้ยครับ
เครื่องดื่ม
อ๋อจริงเหรออ่ะงั้นเดี๋ยวเราทำเครื่องดื่มอีกแล้วกัน
ใช่ ได้ครับ
<laughs>
น่าสามารถบีบแบบ เคยเห็นที่แบบว่าเป็นแก้วน้ำแล้วแบบบีบขอบแก้วให้มันแบบตกแต่งอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ขอบแก้วเนี่ย
ขอบแก้ว
ขอบแก้วที่มันให้มันแบบเหมือนมันย้อยๆลงมาอะไรอย่างเงี้ย
แฟนซีแฟนซี เหนียว
ลองมาดูนะคะ เรียนมาทั้งหมดกี่ปีนะคะ
เรียนมาทั้งหมด2คอร์ส <laughs> เรียนเยอะ
สองครั้ง
มันได้ใบ cert มา5 ใบ
ใช่
เว้ยแต่วันหนึ่งเขาทำได้หลายแก้วนะห้าหกแก้วใช่ไหม
นี่
ใช่วันหนึ่ง
แล้วเคยโชว์หรือยังคะมีใครได้เห็นหรือยัง
ยังมีคุณครูได้เห็นครับ <laughs> คุณครูที่สอน
เอ้ย คุณอยู่ที่สองแสดงว่าเดี๋ยวต้องมีแล้วต้องมีคลิป YouTube ของน้องนัทออกมาไหมเอ่ย
ใช่ครับ
เอาแล้ววินาทีสำคัญ
ต้องไปสมัครคอร์สเพิ่มแล้วนะพูดอย่างเงี้ย
ต้องไปสมัครคอร์สเพิ่มแล้ว แล้วจะตกแต่งเป็นอะไรดี
ชื่อ เขียนคำว่าเพชรพริก
โอ้มันก็จะยากไป
เดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่าจะออกเป็นรูปอะไร
นั่นสิลุ้นเหมือนกัน
เดี๋ยวเพราะว่าเสร็จแล้วให้น้องเพชรทาย
ครับ
ว่าคือรูปอะไร
หัวใจเหรอไม่ใช่
อ่า
อะไรอ่ะ
ก็คือเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับ อันนี้ก็เท่านี้นะครับวันนี้
โอเคค่ะ นี่ความตั้งใจ
ฮะ อ๋อแล้วอ๋อแล้วก็ตาเหรอ
วง มันก็คือรูปวงกลมเล็กที่อยู่ในวงกลมใหญ่
อ๋อ อ่ะรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
รูปอะไรอ่ะหมู
หมู
อืม
เออเราไม่ค่อยเคยเห็นนะว่าคนจะวาดแต่จมูกหมูก่อนปะ
แล้วหูหมูจะพอไหมอ่ะ
เฮ้ยตั้งใจ
เดี๋ยวแล้ว
มือสั่นมือสั่นมือสั่น
เอลซูมไปซิซูมไปอีกซูมไปอีก
มือสั่นมือสั่น
มือสั่นจริงๆนี่
นี่
ขอซูมดูหน่อยซิ
โอ้โห 10คะแนนเต็ม
โอ้โห
พูดเมื่อกี้แอบเห็น9 นาทีนะที่เราทำ
<laughs> จริงๆพี่ใช้กี่นาทีครับ
โอเคเราก็ได้มอคค่า หน้าหมู
<laughs>
เอางี้ให้คะแนนความตั้งใจก่อนดีกว่ากี่คะแนนดี
ต้อง ต้อง
อุ้ยระวังเหยียบสาย
ก็ต้อง10แล้วมั้งเนี่ยวาดขนาดเนี้ย
<laughs>
ต้อง10เต็ม10แล้วอ่ะทีนี้ถึงเวลาชิมแล้ว
อ่า
เข้ม
น่าจะขมอย่างเดียว
ขม แต่มันก็อร่อยนะมันเป็นแบบหวานน้อย
ไม่ทันแล้ว
ไม่แต่มันเข้มไงเข้มโกโก้อะมันแบบว่า
อืม
กินเข้าไปก็คือได้รับกลิ่นของ กับ
โกโก้อย่างชัดเจน
ใช่แล้วก็แบบมีกาแฟแบบขมๆติดปลายลิ้นเล็กน้อย
ทำหน้าดื่มด่ำมาก
ดีดีดี ให้10ให้10ให้ 10
ให้ 10ก็คือได้10เต็มทั้งคู่เพราะว่าจ่ายกันไปคนละ2 บาท
ใช่ครับ
<laughs> เมื่อกี้แอบเอาแบงค์เหน็บ
ได้ทองไป โอเควันนี้เราก็จะได้กาแฟอ่ะเดี๋ยวเราชนแก้วกันหน่อยดีไหม
จะช
ชนแก้ว
ชนแก้วกันนะชนแก้ว
หูหายไปแล้ว
หูหมูค่ะเมื่อกี้กินหูหมู
อ่า เขาเรียกอะไรกาแฟสานสัมพันธ์
กาแฟสานสัมพันธ์อันนี้ให้ต้องให้เพชรวาดด้วยไหมครับเนี่ย
เนี่ยต้องแบบ
เอาคุณอยากวาดไหมคะสู้ไหมสู้ไหม สู้ไหมสู้ไหม สู้ไหม
ทำไมส่งมาให้อย่างนี้ล่ะ
สู้ไหมสู้ไหม
วาดอะไรอ่ะ
เออเพราะว่า
อยู่ที่จินตนาการของแบบเนี้ย
แต่ว่าไม่เป็นไรตอนนี้เราไม่ต้องวาดก็ได้เพราะเดี๋ยวเราจะให้ทั้งสองคน
อ๋อ ไปวาดไง
ได้ไปวาดรูปแน่นอน
อ๋อ
อ๋ออ๋อเรารู้แหละเราจะส่งไงเออ
นี่ไงอื ม
ใช่เหรอ
<laughs>
ใช่เหรอโอเคก็
อ่ะจบไปกินอืม
วันนี้นะคะเราก็ได้กาแฟสวยๆทั้งสองแก้วจากฝีมือของน้องนัทแล้วก็น้องเพชรนะคะ
ครับผม
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันว่าครั้งหน้าเราจะทำอะไรกันต่อ